8 เทคนิคที่ควรรู้จะช่วยให้คุณเอาตัวรอดในยามฉุกเฉิน สวัสดีค่ะชัว ในโลกใบนี้นะคะ ก็ยังมีอะไรที่มันไม่แน่นอน และนั่นก็ย่อมหมายความว่าบางครั้งบางคราวเนี่ย เราอาจจะได้พบกับสถานการณ์ที่แบบไม่คาดฝัน ฉะนั้นการเรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดในยามฉุกเฉิน ก็เป็นสิ่งจำเป็นไม่น้อยเลยทีเดียว คลิปนี้เรานำเทคนิคความรู้นะคะ เกี่ยวกับการเอาตัวรอดในยามฉุกเฉินมาฝากกันค่ะ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย 1. ทำให้แสงเทียนอยู่นานขึ้น เคยไหมคะว่าบางทีเนี่ยรู้สึกแบบเซ็งเซ็งเซ็งกับการที่เปลวไฟจากเทียนเนี่ยติดติดดับดับอยู่นั่นแหละ เนื่องจากลมพัดมา ถ้าเคยแล้วก็เราขอแนะนำให้ใช้กระป๋องอลูมิเนียมมาเจาะ จากนั้นก็แหวกมันออกมาจากกัน พร้อมกับนำเทียนเข้าไปตั้ง เพียงเท่านี้กระป๋องดังกล่าวก็จะช่วยเทียนของเราให้ไม่ดับง่ายๆอีกต่อไปค่ะ เหมาะกับการตั้งแคมป์มากๆเลย โรแมนติกไปอีก 2. หาน้ำสะอาดยามฉุกเฉิน บางทีนะคะ คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่หาน้ำสะอาดไม่ได้เลย ฉะนั้นวิธีการสกัดน้ำสะอาดจึงถือเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ควรจะรู้ติดตัวไว้บ้าง โดยให้คุณนะคะนำขวดมา2ใบ ขวดแรกให้นำน้ำที่เปื้อนสิ่งสกปรกนะคะใส่ลงไป จากนั้นก็นำเศษผ้าจุ่มลงไป โดยการปล่อยเศษผ้าดังกล่าวทิ้งไว้ จะช่วยกรองสิ่งสกปรกของน้ำออกไป อย่างไรก็ตามแม้น้ำที่ได้นะคะจะใสมาก แต่คุณก็ควรนำไปต้มก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ 3. เตาเก๋ๆจากแผงเก็บไข่ แม้แผงเก็บไข่นะคะ จะเป็นอะไรที่ดูไร้ประโยชน์มาก แต่ขอบอกว่าหากคุณนำถ่านยัดลงไปในนั้น แล้วจุดไฟเผา ไม่นานนัก คุณจะได้เตาย่างชั้นดีมาครอบครองเลยล่ะ 4. วิธีการป้องกันแมลง สำหรับนักเดินทางนะคะ ปัญหาที่ถูกฝูงแมลงเข้ามากวนใจ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่ารำคาญมาก ฉะนั้นนะคะ หากใครจะไล่มันไปให้พ้น ก็จงรีบนำกระเพรามาให้ไวเลยจ้า จากนั้นก็นำไม้พุ่มแนวโรสแมรี่โยนเข้าไปในกองไฟ เพียงเท่านี้แมลงก็จะแตกกระเจิง ไม่กล้ามายุ่งอีกแล้วจ้า 5. ไมโครเวฟฉุกเฉิน หากคุณอยากได้ตู้ไมโครเวฟกลางป่านะคะ วิธีเดียวที่จะทำได้นั่นก็คือหากล่องอะไรก็ได้นะคะมา1ชิ้น จากนั้นก็ใช้กระดาษฟอยล์ห่อให้เรียบร้อย ทีนี้พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็นำอาหารลงไปวาง ปิดฝากล่องให้เรียบร้อย ทิ้งไว้กลางแดด เพียงเท่านี้ อาหารคุณก็จะสุกราวกับมีไมโครเวฟติดมาด้วยเลยละ ยิ่งเป็นแดดร้อนๆของเมืองไทยแล้วล่ะก็สุดยอดไปเลยจ้า 6. เข็มทิศมหัศจรรย์ ในยามที่เราหลงทางนะคะ เข็มทิศถือเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด โดยวิธีทำเข็มทิศแบบโฮมเมดง่ายๆนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการนำเข็มมาถูกับเสื้อของคุณหลายๆ ครั้ง จากนั้นจึงหย่อนเข็มนะคะ ลงไปบนใบไม้ที่ลอยอยู่บนน้ำ ไม่นานนักเจ้าเข็มที่ถูกวางไว้ก็จะชี้ทิศเหนือให้กับคุณ เพียงเท่านี้ก็ได้กลับบ้านแล้วจ้า 7. ตะเกียงฉุกเฉิน หากเทียนที่พกไปนะคะไม่เหลือใช้แล้ว อีกทางที่จะทำแสงสว่างได้ก็คือการนำน้ำมันมะกอกใส่ลงไปในกระป๋อง จากนั้นก็ยัดเศษผ้าลงไป แล้วเมื่อคุณจุดไฟเจ้าตะเกียงแบบนี้จะอยู่ได้นานประมาณเกือบชั่วโมงเลยทีเดียว 8. วิธีการดูงูพิษกับไม่มีพิษ หากคุณถูกงูกัดนะคะ ก็ต้องตกใจเป็นอย่างแรก แต่อย่าเพิ่งหวาดวิตกไป มันอาจจะไม่เป็นพิษก็ได้ รอยกัดของงูพิษจะมีรูเขี้ยว2เขี้ยวชัดเจน และมีอาการปวดมากในบริเวณที่ถูกกัด ส่วนงูไม่มีพิษจะเป็นรอยฟัน2แถว และหากถูกงูพิษกัดก็ควรไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเลยจ้า ค่ะ และนี่ก็เป็น8เทคนิคที่ควรรู้ที่จะช่วยให้คุณเอาตัวรอดได้ในยามฉุกเฉิน